นิทานครูตุ้ยนุ้ย อยากรู้ไหมว่าทำไมบางร้านขายดีจนลูกค้าต้องต่อคิว แต่บางร้านก็เงียบเหงาไม่มีใครแวะ นิทานการตลาดจากครูตุ้ยนุ้ย วันนี้จะพาไปรู้จักกับเคล็ดลับการตลาดง่ายๆ ผ่านเรื่องเล่าสุดปัง ไปดูกันเลย ตั้งร้านมาตั้งสองอาทิตย์แล้ว คนมาซื้อนิดเดียวเอง ทั้งๆที่มีแต่ของดีๆ
เออ หนูพลอยจ๊ะ เป็นอะไรจ๊ะ วันนี้ลูกค้าน้อยเหรอจ๊ะ
ค่ะครูตุ้ยนุ้ย ตอนนี้หนูขายน้ำสมุนไพรแบบไม่หวาน แต่ดูเหมือนลูกค้าจะไม่สนใจเลยค่ะ
งั้นครูขอถามพลอยนะจ๊ะ พลอยคิดว่าน้ำตะไคร้ใบเตยของพลอยแตกต่างจากที่คนอื่นเขาขายกันยังไงจ๊ะ
เอ่อ หนูก็ใช้น้ำตาลน้อยค่ะครู ปลอดภัยต่อสุขภาพ
อืม ก็ดีนะจ๊ะ แต่แค่นั้นอาจยังไม่พอ เพราะคู่แข่งที่เริ่มทำแนวสุขภาพก็เหมือนกันหมดแล้ว
เอ้า แล้วหนูจะทำยังไงให้แตกต่างดีล่ะคะครูตุ้ยนุ้ย
ต่างได้หลายแบบเลยจ้ะหนูพลอย เช่น พัฒนาสูตรเฉพาะ เพิ่มสมุนไพรผสม เช่น กระเจี๊ยบ หรือเก๊กฮวย
หรือ
พัฒนาบรรจุภัณฑ์ไม่เหมือนใคร แก้วลายวาดมือ สโลแกนกวนๆ เช่น จิบนี้มีเรื่อง หรือหนูพลอยจะทำคอนเซปต์เครื่องดื่มสำหรับ refresh ก่อนสอบก็ได้นะจ๊ะ ยังมีอีกนะพลอย บริการเสริมเขียนชื่อบนแก้วหรือสุ่มคำคมประจำวัน เช่น คนอ่านน่ารักก็ได้นะจ๊ะ
อืม งั้นหนูจะลองทำน้ำสูตรสมุนไพรสามสี แล้วใส่ฉลากคำคมโดนใจ ดีไหมคะครูตุ้ยนุ้ย
แบบนี้ละจ้ะ คนจะจำได้ว่าเป็นของพลอยเฟสจริงๆ อ้อ หนูพลอยจ๊ะ หนูตั้งราคา ยี่สิบห้า บาท แต่อธิบายกับลูกค้าได้ไหมว่าทำไมถึงตั้งราคานี้จ๊ะ
อืม อาจจะเป็นเพราะต้นทุนสูงค่ะ ใช้ของดี
ดีแล้วจ้ะหนูพลอย แต่ลูกค้าจะรู้คุณค่านั้นได้ไหม ถ้าเราไม่สื่อสารออกไป
จริงด้วยค่ะครูตุ้ยนุ้ย งั้นหนูจะทำป้ายเล็กๆ บอกว่าวัตถุดิบปลอดสารเคมี เป็นออร์แกนิกด้วย
ดีจ้ะหนูพลอย หลักการตั้งราคาอย่างมีคุณค่า ราคาไม่จำเป็นต้องถูกที่สุด แต่ต้องให้เหตุผลกับลูกค้าได้ว่าคุ้มกว่า เช่น คุณภาพ ความปลอดภัย และการบริการจ้ะ
อืม อย่างครูคะ ตอนเนี้ยตั้งร้านในตลาด แต่บางวันฝนก็ตก คนก็ไม่มาเลยค่ะ
แล้วหนูพลอยเคยคิดใช้วิธีเคลื่อนที่ไหมจ๊ะ เช่น ไปขายจุดที่มีลูกค้า หรือรับออเดอร์ผ่านทางออนไลน์
อ๋อ ใช่เลยค่ะครูตุ้ยนุ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ
กลยุทธ์ช่องทางจัดจำหน่าย ปรับเปลี่ยนทำเลตามพฤติกรรมลูกค้า เพิ่มจุดขายเคลื่อนที่ เช่น รถเข็น โต๊ะพับ เพิ่มช่องทางพรีออเดอร์ผ่านทางออนไลน์
ครูคะ แล้วอย่างหนูเคยแจกสแตมป์แต่คนก็ไม่ค่อยเก็บเลยอะค่ะ
งั้นหนูพลอยลองทำให้คนแชร์ไหมจ๊ะ เช่น ซื้อวันนี้ถ่ายรูปลง ไอ จี ลด สาม บาท หรือสุ่มแจกคำคมในแก้ว ใครได้แก้วทองแถมฟรีไปเลย
ว้าว ได้ทั้งยอดขาย ได้ทั้งการตลาดไวรัล ขอบคุณมากๆเลยนะคะครูตุ้ยนุ้ย
ไม่เป็นไรจ้า โอ้ ลูกค้ามาแล้ว รับลูกค้าก่อนก็ได้จ้ะหนูพลอย
ฮ่อวันนี้เราได้คำคมว่าอร่อยเหมือนคนดื่มเลยอะ เครื่องดื่มพลอยเฟสมาแล้วค่ะ พลอยเฟส ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะ อย่าลืมแท็ก แอท พลอยเฟส บน ไอ จี ด้วยนะ
เห็นไหมจ๊ะหนูพลอย สี่ พี ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่อยู่ในทุกการตัดสินใจที่ลูกค้ารู้สึกได้ สี่ พี เรียกอีกอย่างว่าอะไรนะ
อ๋อ Marketing Mix ส่วนผสมการตลาดค่ะครู
เพราะมีพารวยใครก็ใช้ได้ จะขายอะไรก็ต้องเข้าใจ สูตรลับการตลาด ขายดีแน่นอน เริ่มจากสินค้าต้องคิดให้ดี ขายอะไรให้โดนใจคนมีสไตล์ จะเป็นของกินของใช้หรือบริการ ต้องมีความต่างไม่ซ้ำใคร สูตรลับเฉพาะบรรจุภัณฑ์ปัง โลโก้จำง่ายยิ่งขายยิ่งดัง ใครเห็นต้องว้าวใครใช้ต้องลง Product ถ้าปังก็ขายต้องจุดตรง
เออราคาดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่ง ไม่จำเป็นต้องถูกแต่ต้องคุ้ม จะพรีเมียมหรือโปรดจับใจต้องเข้าใจลูกค้าไม่ใช่แค่ตั้งไป ใช้จิตวิทยาคิดชิจูนแทนรอยลดแล้วรู้สึกว่าโชคดีหน่อยๆ ซื้อวันแทนหมดก็ใช้ได้เลย ราคาไม่ใช่แต่ใจลูกค้าถูกเฉลย
จะขายที่ไหนต้องมองให้ขาด อยู่หน้าร้านหรือออนไลน์ก็ฉลาด ใกล้โรงเรียนหน้ามอหรือเปิดประเทศวางให้ถูกที่กำไรก็มาเอง
มีเดลิเวอรี่มีจุดรับของ อัพในไลน์คนก็สั่งลอง เลือกช่องทางตามลูกค้าเลยใครใช้ดีก็รอรับทรัพย์เฉยๆ โปรโมชั่นดีคนแชร์กระจาย จะลดแลกแจกแถมต้องโดนใจ ใช้รีวิวใช้ TikTok หรืออินฟลูเอนเซอร์
ทำให้คนเห็นแล้วอยากจะเจอ กิจกรรมสนุกของแท้มีเรื่อง มีคูปองมีเกมให้เขาเลือก ยิง ad ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายโปรโมชั่นดีก็ขายไม่อายใคร ฮะโปรแคนดีคนแชร์กระจาย เข้าใจลูกค้าแถมต้องโดนใจ ใช้รีวิวใช้ TikTok หรืออินฟลูเอนเซอร์ทำให้คนเห็นแล้วอยากจะเจอ กิจกรรมสนุกของแท้มีเรื่อง มีคูปองมีเกมให้เขาเลือก ยิง ad ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย โปรโมชั่นดีก็ขายไม่อายใคร พวกพี่พารวยใครก็ทำได้ เข้าใจลูกค้าขายยังไงก็ไป
จับให้ครบจบเลยขายดีแน่นอน